Hi students, welcome to Crystal Tutor. วันนี้นะคะเราก็จะมาติวสอบเข้าม.4 บทที่ 5 กันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของ conjunction นั่นเองเนาะก่อนอื่นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็มาติวกันก่อนเนาะ conjunction มันคืออะไรใช้ยังไงนะคะ เราก็ค่อยไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันเนาะฝึกทำแบบฝึกหัดกันให้คล่องๆ แล้วก็ค่อยมาตะลุยโจทย์แนวข้อสอบเข้าม.4 ในเรื่องของ conjunction กันนะคะโอเค อ่ะสำหรับใครที่ได้ชีตนี้มาแล้วก็นะติวกันเลยนะ conjunction มันคืออะไรใช่ไหมคะ conjunction ก็คือคำสันธานนั่นเองค่ะ จดเลย บุพบทเชื่อมคำสันธานเชื่อมประโยคนั่นเองนะคะมัน conjunction ก็คือคำเชื่อมนั่นเองที่เอาไว้เชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนะคะ ให้กลายเป็นประโยคเดียวกันเนาะ ดังนั้นเนี่ย conjunction มันก็ต้องตามหลังด้วย ประโยคเสมอนะคะ ซึ่งประโยคก็ต้องประกอบด้วยอย่างน้อย 2 อย่างคือ subject ใช่ปะประธาน ตามด้วย verb กริยานั่นเองเนาะ ถ้ามี 2 อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประโยคได้แล้วเนาะ กรรมจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมคะ ขอให้มีประธานกับกริยาแล้วความหมายมันสมบูรณ์ ก็ถือว่าเป็นประโยคละ อ่ะ พวกนี้คือ conjunction นะคะคำเชื่อมที่ควรรู้เนาะที่ออกข้อสอบกันบ่อยๆ เนาะ conjunction เซตแรกก่อนเลยนะคะ because since for as now that seeing that นะคะ ทั้งหมดนี้แปลว่าเพราะค่ะ ส่วนใหญ่ใช้แต่ because ใช่ไหม นอกจาก because ที่แปลว่าเพราะแล้วเนี่ยคำอื่นๆที่เหลือพวกนี้ก็แปลว่าเพราะเหมือนกันนะคะ เพราะงั้นจำไว้ด้วยอย่าใช้แต่ because อย่างเดียวนะลูก มันมีคำนอกเหนือจากนี้ที่แปลว่าเพราะเหมือนกันเนี่ย อย่าง since for as now that seeing that ก็ใช้ได้แปลว่าเพราะเหมือนกันนะ เอาไว้เชื่อมประโยคที่มันเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ ข้างหน้าเป็นผลข้างหลังเป็นเหตุใช่ไหม ว่าเกิดมาจากสาเหตุเพราะอะไรอะไรอย่างนี้ ส่วนต่อไป besides moreover furthermore in addition พวกนี้แปลว่า ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เอาไว้เสริมประโยคที่มันไปในทิศทางเดียวกันเนาะเสริมความประโยคที่ไปในทิศทางเดียวกัน เช่นแบบ ผู้หญิงคนนั้นสวย ยิ่งไปกว่านั้น เธอฉลาดอีกด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าประโยคมาในเชิงบวกก็บวกไปกันใหญ่อะไรอย่างนี้ ถ้าประโยคมาในเชิงลบมันก็ยิ่งลบไปกันใหญ่อะไรอย่างนี้ ต่อไป so thus hence therefore thereby accordingly แล้วก็ consequently นะคะ ทั้งหมดนี้แปลว่าดังนั้นนะ ส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกับการใช้ so กันมากที่สุดใช่ไหม แต่มันก็มีคำอื่นด้วยเห็นไหมคำว่าดังนั้นนี่มีเยอะมากมีหลายคำมากเลยนะคะใช้เชื่อมประโยคที่เป็นเหตุเป็นผล เนาะดังนั้น นะคะคล้ายๆกับเพราะเลยเชื่อมประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลเหมือนกันแต่ดังนั้นเนี่ย ประโยคข้างหน้าจะเป็นสาเหตุเนาะส่วนประโยคข้างหลังก็จะเป็นผลลัพธ์ใช่ไหมคะ ต่อไป but yet still นะคุ้น but กันอยู่แล้วใช่ไหม แปลว่า แต่นะคะทั้ง3คำนี้แปลว่าแต่เนาะ เชื่อมข้อความที่มันขัดแย้งกันเนาะข้างหน้าไปในเชิงบวกข้างหลังไปในเชิงลบหรือข้างหน้าไปในเชิงลบประโยคข้างหลังก็ไปในเชิงบวกอะไรแบบนี้ ต่อไป however nevertheless แล้วก็ nonetheless ทั้ง3อันนี้แปลว่าอย่างไรก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามเอาไว้เชื่อมประโยคข้างหน้าข้างหลังที่มันขัดแย้งกันต่อไป though although even though even if พวกนี้แปลว่า ถึงแม้ ว่าค่ะ เชื่อมประโยคที่มันขัดแย้งกันเหมือนกันนะ เช่นแบบถึงแม้ว่าเขาจะนิสัยดี แต่ฉันก็ไม่ได้รักเขาอะไรแบบนี้นะคะเชื่อมประโยคที่มันขัดแย้งกันเนาะ ต่อไป while meanwhile whereas แล้วก็ as นะคะ ทั้งหมดนี้แปลว่าในขณะที่นะคะ เชื่อมประโยคที่ขัดแย้งกันเหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้น นี่ เพราะงั้นทั้ง4ตัวนี้นะคะตั้งแต่ but ไล่ลงมาถึง while ตรงนี้นะ พวกนี้จะเอาไว้ใช้เชื่อมประโยคที่ ขัดแย้งกันนะคะ โอเค งั้นปีกาไว้หน่อยแล้วกันเนาะ ต่อไปค่ะ or or else otherwise แปลว่า มิฉะนั้นนะคะ เช่นว่าแบบ ฉันยุ่งอยู่มิฉะนั้นฉันคงไปเที่ยวกับพวกคุณได้แล้วอะไรแบบนี้นะต่อไป so that กับ in order that ค่ะอันนี้แปลว่าเพื่อนะ เอาไว้ใช้บอกวัตถุประสงค์เนาะเชื่อมประโยคเพื่อบอกวัตถุประสงค์นะคะว่าทำอันนี้ไปเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้ ต่อไป for example กับ for instance นะคะ ส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับ for example กันอยู่แล้วใช่ไหม แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้น for instance นะคะแต่ความหมายเดียวกันก็คือ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ แล้วก็อันนี้สุดท้าย as if กับ as though นะคะแปลว่า ราวกับว่าค่ะ เขาทำตัวราวกับว่าเป็นเจ้าแห่งโลกนี้อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะ สำหรับ conjunction ที่ควรรู้นะคะก็มีเท่านี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ลองไปท่องจำกันดูนะคะว่าคำว่าเพราะมีคำว่าอะไรบ้างเนาะยิ่งไปกว่านั้นมีคำว่าอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะ ซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะเป็น conjunction ที่ต้องตามหลังด้วย ประโยคนะ จำให้ขึ้นใจเลยนะคะ คำพวกนี้ทั้งหมดตามหลังด้วยประโยคนะคะต้องมี subject ตามด้วย verb นะ แต่ถ้า conjunction ที่ลงท้ายด้วย preposition นะคะ preposition ก็คือพวก in on at under of for from by about อะไรพวกนั้นนะคะหรือที่คนไทยเราเรียกกันว่าคำบุพบทนั่นเองนะ ถ้า conjunction ตัวไหนที่มีการใช้ preposition พวกนั้นลงท้ายมันจะต้องตามหลังด้วย คำนามแทนค่ะ หรือจะเป็นนามวลีก็ได้นะ teacher ก็จะชอบย่อคำนามว่า n ใช่ไหม n จุดนะคะ เช่น เนี่ย because of due to thanks to as a result of เห็นไหม because แปลว่าเพราะใช่ไหมคะ แต่ว่ามี of ด้วยลงท้ายด้วย of เนาะ of เป็น preposition นะคะ เนี่ย to to of พวกนี้มี preposition ตามหลังเนาะ เพราะฉะนั้นพวกนี้แปลว่าเพราะเหมือนกันแต่ตามหลังด้วยประโยคไหม ไม่นะคะตามหลังพวกนี้ตามหลังด้วยคำนามเนาะ เนี่ย พวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย ตามหลังด้วยคำนามนะคะ แล้วก็มี in addition to เนาะเห็นไหม in addition แปลว่าอะไรนะ นี่ไง in addition ยิ่งไปกว่านั้นใช่ไหมคะแต่อันนี้มี to ด้วยเนาะเป็น preposition นะคะ มันก็แปลเหมือนกันแหละแปลว่ายิ่งไปกว่านั้นนะ ยิ่งไปกว่านั้นนอกจากนี้แล้วอะไรพวกนี้นะคะ เอาไว้เสริมความไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันแต่ต้องตามหลังด้วยคำนาม นะ สำหรับ in addition to เนี่ย ต่อไปค่ะ in spite of นะคะกับ despite นะคะอ่ะ in spite of มี of เนาะ of เป็น preposition ตามหลังด้วยคำนามอยู่แล้ว แต่ despite เป็นคำเดียวที่ไม่มี preposition อะไรตามหลังนะคะแต่ก็ต้อง ตามด้วยคำนามอยู่ดีไม่ตามด้วยประโยคสำหรับ despite นะคะ ซึ่งสำหรับ in spite of กับ despite สองตัวนี้แปลว่าแม้ว่านะคะ แม้ว่า เอาไว้เชื่อมความที่มันขัดแย้งกันเนาะแต่ตามหลังด้วยคำนามนะคะเนาะต่อไป such as แปลว่าเช่นนะคะเหมือน for example กับ for instance แหละแปลว่าเช่นเหมือนกันนะคะ แต่ตามหลังด้วยคำนามเนาะสำหรับ such as นะคะ แล้วก็ for for นี้แปลว่าเพื่อ หรือแปลว่าสำหรับก็ได้เนาะเชื่อมความเพื่อบอกวัตถุประสงค์ว่าเพื่ออะไรนะคะ ซึ่ง for จะต้องตามหลังด้วยคำนามนะคะเพราะเจ้า for นี้เป็น preposition นะ โอเค อ่ะสำหรับพวกนี้ตามด้วยประโยค แต่ว่าพวกนี้จะตามด้วยคำนามนะคะสำหรับพวกนี้ตามด้วยคำนาม อ่ะ ยังไม่จบเนาะ มี to so as to in order to ด้วยค่ะ อ่ะสำหรับ 3 คำนี้เนาะ to so as to in order to อันนี้ก็แปลว่าเพื่อนะคะไว้เชื่อมความเพื่อบอกวัตถุประสงค์เหมือนกันว่าเพื่ออะไร แต่ต้องตามหลังด้วย verb ช่องดั้งเดิมค่ะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า verb infinitive ใช่ไหมแต่teacher ชอบเรียกว่า verb ดั้งเดิมเนาะมันเข้าใจง่ายดี ก็ verb ดั้งเดิมธรรมดามันเคยเป็นยังไง ดั้งเดิมให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ walk ก็เป็น walk แบบธรรมดาไม่เติม s ไม่เติม ed ไม่เติม ing ไม่เติมปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมเนาะเป็น walk แบบดั้งเดิมธรรมดาเลยอะไรอย่างนี้นะ to walk in order to walk อะไรแบบนี้ so as to walk อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเราก็ยังไม่จบอีก ตัวสุดท้ายคือ as นั่นเองนะคะ as นี่ใช้ได้หลายแบบมาก มาดู as แบบแรกก่อน as ถ้าตามหลังด้วยประโยคนะคะ ถ้า as ตามหลังด้วยประโยค as ตัวเนี้ยจะมีความหมายว่า เพราะค่ะ หรือแปลว่าตอนที่ก็ได้ หรือแปลว่าในขณะที่ก็ได้นะแต่ถ้าเป็น as แล้วตามหลังด้วยคำนาม ความหมายมันจะเปลี่ยนไปค่ะ ถ้า as ตามหลังด้วยคำนามปุ๊บ as ตัวนี้มันจะแปลว่า ในฐานะที่เป็น จุดๆๆในฐานะที่เป็นอะไรก็ว่าไป เช่น as a student we should study hard ในฐานะที่เป็นนักเรียนเราควรจะเรียนให้หนักนะ อะไรแบบนี้นะคะอ่ะจบแล้วเนาะเนี่ยแหละ พวกคำเชื่อมต่างๆที่ควรรู้นะคะ ที่ควรจำไปให้ได้นะ อ่ะ เปิดหน้าถัดไปค่ะ มาเรียนกันเสร็จแล้วก็มาฝึกทำแบบฝึกหัดก่อนเลยค่ะ ให้มันคล่องๆก่อนเนาะ เราค่อยไปทำแนวข้อสอบกันนะคะ Exercise ที่ 1 แบบฝึกหัดแรก เขาบอกว่า choose the correct choices ก็ให้เลือกค่ะ ให้ขีดเส้นใต้คำเชื่อมที่เข้ากันกับประโยคนั่นเองนะคะ ว่าประโยคข้างหน้าอย่างนี้กับประโยคข้างหลังอย่างนี้ใช้คำเชื่อมอะไร ถึงจะถูกต้องเนาะก็ขีดเส้นใต้คำเชื่อมนั้นนะคะอ่ะลองทำดูเนาะอย่างเช่นข้อที่1เนี่ย I am going to eat fast food เนาะ I am not going to eat fast food ฉันจะไม่กินอาหารจานด่วน แล้วประโยคข้างหลังเขาบอก I am starving ฉันหิวนะคะ starving แปลว่าหิวนะอ่ะสองประโยคนี้เป็นไงคะมันขัดแย้งกันใช่ไหมประโยคข้างหน้าบอกว่า จะไม่กินฟาสต์ฟู้ดแต่ประโยคข้างหลังบอกว่าฉันหิวนะคะมันขัดแย้งกันก็ต้องใช้ although เลยนั่นเองนะคะข้อที่1ก็ขีดเส้นใต้ although เลยเนาะเพราะ although แปลว่าถึงแม้ว่าใช้เชื่อมประโยคที่มันขัดแย้งกันใช่ไหม because เพราะอันนี้มันเชื่อมประโยคที่มาเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะซึ่งไม่ใช่สำหรับประโยคในข้อหนึ่งนี้เนาะก็ได้เป็น I am not going to eat fast food although I am starving ก็คือฉันจะไม่กินอาหารจานด่วน ถึงแม้ว่าฉันหิวนะคะโอเคประมาณนี้ที่เหลือลองทำดูเนาะอ่ะจนถึงข้อ 21 เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าเราจะได้กันกี่คะแนนเนาะทำได้เลยค่ะ